เรือที่เห็นนี่คือเรือ ขุดลอก แม่น้ำครับพี่น้องครับ เรือบรรทัดไทยครับพี่น้อง อ๋อครับ เป็นเรือขุดลอก แม่น้ำครับ เรือขนาดใหญ่ครับแต่ว่าท้องอาจสิ บ่ลึกครับอาจจะเป็นเรือท้องแบนประมาณนี้ครับ ครับ เป็นเรือขุดลอกแม่น้ำครับ คาดว่าสิขึ้นไป ขุดลอกแม่น้ำปัตตานี ภายในอำเภอเมืองปัตตานีนี่แหละครับ สำหรับแม่น้ำปัตตานีก็สิมี เรือจากเรือประมงจากทะเลนี่เข้าออกอยู่ตลอดครับมาเบิ่งคันนี้ครับเรือลำนี้ก็ เพิ่งเข้ามาครับพี่น้องครับ ครับลำนี้ สอโชค ทวี นาวาครับ เพิ่งเข้ามาครับเป็นเรือประมงขนาดกลางครับพี่น้อง คาดว่า ปลาสิบ่น้อยครับอยู่ในเรือนะครับ สังเกต หัวเรือสิต่ำๆครับพี่น้อง มาเบิ่งความใหญ่ของเรือครับพี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราสิพาเบิ่งเรือ อันนี้คือท้ายของเรือประมงครับ สองลำนี่จอดซ่อมครับพี่น้องครับ บ้านก็ส่ำบ้านประมาณสามชั้นครับ ครับ มาเบิ่ง บรรยากาศของ แม่น้ำปัตตานี ช่วง ท่าเรือน้ำลึก อีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ที่เราเห็นก็คือเรือ คาดว่าสิเป็นเรือ ขุดลอกล่ะครับพี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่ก็เรือประมงที่รอออกหาปลาครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอ ยุติ กับบรรยากาศแม่น้ำปัตตานี ยามเช้าๆครับพี่น้องครับไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับผมครับสวัสดีครับ